ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ฉูสและครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ฉูสและครับเสริมไม่หยุดลีสปิดดิวสอยอดัมส์จากไรซิก ยุงทองลีสยูไนเต็ดได้แข้งใหม่เป็นรายที่ ห้า ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับ หลังจากล่าสุดจัดการสอยตัวไทเลอร์อดัมส์มิดฟิลด์ชาวอเมริกันมาจากแอร์แบลไรซิกเรียบร้อยด้วยค่าตัวระดับ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาทแหละครับ ลีสยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศสัญญาคว้าตัวไทเลอร์อดัมส์กองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกา มาจากแอร์แบลไลป์ซิกอย่างเป็นทางการนะครับ โดยอดัมส์จะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอลแลนด์โรดเป็นเวลา ห้า ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนเรื่องค่าตัวไม่มีการเปิดเผยนะครับ แต่ว่าตามรายงานข่าวจากสื่อระบุว่าค่าหัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาทละครับ ทางนี้เจสซี่มาร์ชผู้จัดการทีมของยุงทองชาวอเมริกัน ถือเป็นบุคคลสำคัญที่พาอดัมส์มาร่วมทีม เนื่องจากเจ้าตัวเคยร่วมงานกับนักเตะรายนี้มาแล้วถึง สอง หนนะครับ สมัยคุมนิวยอร์กเรดบูลส์และก็แอร์เบลไรซิกแหละครับสำหรับอดัมส์ถือเป็นแข้งใหม่รายที่ ห้า ของลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเบรนเดนแอรอนสัน ลาสมุสคริสเตนเซน มาร์คโรกา และก็ดาโกกีอาบีละครับ ชูสละครับทางการแอตมาดริดประกาศสอยฟรีวิสเซล ตราหมีแอตเลติโกมาดริดจัดการสอยอักเซลวิสเซล มิดฟิลด์จอมเก่าชาวเบลเยียม มาร่วมทัพแบบฟรีๆเรียบร้อยนะครับ หลังจากนักเตะหมดสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แอตเลติโกมาดริดที่จะนำจากศึกลาลิกาสเปน ประกาศสัญญาคว้าตัวอักเซลวิสเซล กองกลางทีมชาติเบลเยียมมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยดาวเตะผมฟูในวัย สามสิบสาม ปี ซึ่งเพิ่งหมดสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในสิ้นเดือนที่แล้ว จะลงปากกาสัญญาร่วมทัพตราหมีเป็นเวลา หนึ่ง ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สำหรับวิสเซลถือเป็นแข้งนักเตะที่มีประสบการณ์สูงมากๆ โดยผ่านเกมระดับสโมสรมากกว่า หกร้อย นัด ด้วยการลงเล่นให้กับสตองดาลีแอช เบนฟิก้า เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เทียนจินฉวนเจียน และก็ล่าสุดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ล่ะครับ ส่วนกับทีมชาติเบลเยียมนั้น วิสเซลมีสถิติลงเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นัด ทำไป สิบสอง ประตูนะครับ ผ่านศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว สอง หน คือปี สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบแปด นะครับ เช่นเดียวกับยูโรในปี สองพันสิบหก กับ สองพันยี่สิบ ล่ะครับ ชูสละครับทางการบาซ่ารวบเกสเย่ร่วมทัพรายแรกซัมเมอร์นี้ บาร์เซโลนาเดินหน้าเสริมทัพเป็นรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับหลังจากประกาศเปิดตัวฟรองก์ เกสซิเย่มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแบบไร้ค่าตัวหลังจากนักเตะเพิ่งหมดสัญญากับ เอ ซี มิลานล่ะครับบาร์เซโลนาประกาศยืนยันการคว้าตัวฟรองก์ เกสซิเย่มิดฟิลด์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแบบไร้ค่าตัวนะครับโดยนักเตะเซ็นสัญญาเป็นเวลาสี่ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก และถูกตั้งค่าฉีกสัญญาไว้ที่ ห้าร้อย ล้านยูโรล่ะครับเดิมทีเกสซิเย่ในวัย ยี่สิบห้า ปีบรรลุข้อตกลงในถิ่นคัมป์นูตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมาแล้วนะครับหลังจากไม่ยอมต่อสัญญากับทัพปีศาจแดงดำที่กำลังจะหมดสัญญาลงในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ก่อนจะกลายเป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับที่ปัดหน้าคว้าตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จสำหรับเกสซิเย่ที่เป็นแข้งใหม่รายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ของบาร์ซ่าและจะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งแดนกลางกับทั้งเซกิโอ บุสเกส กาบี้ เปดรี นิโก้ และก็เฟรงกี้ เดยองล่ะครับนอกจากนี้บาร์เซโลนายังมีกำหนดเปิดตัวแข้งใหม่รายที่สองอย่างอันเดรียส คริสเตนเซนปราการหลังชาวเดนมาร์กด้วยล่ะครับทางนี้เกซิเย่ทำงานได้อย่างโดดเด่นกับ เอ ซี มิลานนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาตาลันตาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับจากผลงานยิงไป สามสิบเก้า ประตูจาก สองร้อยยี่สิบสี่ เกมในทุกรายการ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ